ก่อนจะรับชมคลิปรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
You ready?
ขอบคุณครับ
3, 2, 1, go!
สวัสดีครับทาสปลากัดทุกท่านผมเต้ Bettafish Korat ครับ คลิปนี้ก็มาครับ คัดปลา สีอะไรเข้าเนาะคัดกาแล็กซี่นะเป็น คอกลูกพ่อใหญ่นะฮะนี่ เดี๋ยวจะดูคัดคาบอยนะฮะเนี่ย อันนี้น้ำมันสะอาดอยู่เนาะ นี่ฮะอย่างเงี้ยครับเต็ม สีเต็มคาบอเลย เลี้ยงแน่นๆนะฮะใกล้เต็มแล้วแบบนี้เอาขึ้นเลยนะฮะ เดี๋ยวมันจะเริ่มกัดหางกันแล้ว เป็นคอก Red galaxy เนาะ ค่อนข้างเป็นจำนวน อันนี้ นี่ฮะเกือบเต็มแล้วนะฮะเนี่ย ปลา3 เดือน พวกกาแล็กซี่เนี่ยเราเลี้ยงให้มันแน่นๆไว้สีมันจะได้เต็มเร็วๆเนาะ เห็นไหมมีหลุด Black Star ด้วย เทคนิคคือเลี้ยงแน่นๆแต่อย่าแน่นจนเกินจนแกนนะ คัดคอกเนี่ยผมคัดนี่คัดรอบ2แล้วนะ เขียวน้อยฮะเลือดพ่อใหญ่มันนิ่ง นี่ ชอบจริงสีแดง ทำปลาเนี่ยเพลินที่สุดก็ตอนคัดนี่แหละครับ เพลินมากเลย ผมจะคัดไอ้พวกตัวใหญ่ๆเนี่ยพวกอย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆลอกขาวเงี้ย อย่างเงี้ยนะฮะเงี้ยใสๆใหญ่ๆเงี้ยคัดออกเลยฮะถ้าคัดออก หรือไม่ก็ทิ้งไว้ แล้วเอาคัดแต่ตัวสวยๆออก แล้วแต่ขนาดนะครับบางคนก็คัดออกไปแยกเลี้ยงให้พวก ตัวเป็นสีอย่างเงี้ยเลี้ยงอยู่มันจะได้ ไม่กินแย่งตัวเล็กๆกินอะไรเงี้ย แต่ของผม กระมังมันใหญ่เนาะเป็นอ่างปูน200กว่าลิตรเนาะอ่างปูนเบอร์ใหญ่สุดอ่ะ ผมก็เลยเลี้ยง ไอ้พวกไม่สวยอ่ะให้มาอยู่รวมกันไปเลย แล้วก็ ตัวสวยคัดออก ตัวถ้าเป็นตัวเล็กก็คัดออกเหมือนกันก็คัดไปแยกเลี้ยงต่างหาก นี่คือเทคนิคผมมันจะโตเร็วกว่า เนี่ยพวกเนี้ย มันอาจจะสวยก็ได้นะฮะ นี่หลุด yellow ด้วย yellow galaxy นะไม่ใช่ koi tiger นะ นี่ ดูกันไปครับเพลินๆ เดี๋ยวคัดไป เพลินสุดแล้วฮะเนี่ยแหละเหตุผลที่ผมชอบปลาแดงกาแล็กซี่ สีมันวิ่งไปทั่ว ตื่นเต้นทุกครั้งที่นั่งคัดปลา ไอ้พวกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ย สีมาก็ไม่เต็มฮะ yellow เหี้ย ส่วนใหญ่ก็คัดทิ้ง คัดไปเลี้ยงบ่อรวมแต่อันนี้บ่อเนี่ยผมจะทำบ่อรวมผมก็เลยทิ้งไว้นี่เลย ส่วนตัวเมียผมก็จะคัดออกนะไอ้อย่างเงี้ยพวกเนี้ยเลี้ยงบ่อรวมไปก่อน ส่วนตัวเมียผมก็จะคัดออกแต่ว่าไม่ได้คัดไปขุนนะครับของผมนี่คือ คัดไปแยกเป็นบ่อ อีกบ่อหนึ่งสำหรับรวมตัวเมียเพราะที่ขุนผมไม่พอนะที่ฟอร์ม ถ้าให้ คัดบทนี้ก็คงจะเป็นชั่วโมงคลิปก็คงจะเป็นชั่วโมง เดี๋ยวผมจะคัดให้ดูส่วนหนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนที่ว่าคัดเสร็จแล้วว่าจำนวนมันเยอะไหม ส่วนใหญ่จะออกเป็นทำแดงก็จะได้เหลืองหลุดมาอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวได้เหลือง ยังไงก็ต้องมีเหลือง เนี่ยแต่ขาวนี่มีแน่นอน ให้ดูนะอย่างเงี้ย คัดผมคัดแยกใส่ขันไว้ก่อน จะได้แบบ ตักพวกตัวสีง่ายๆคิดว่าผมมาให้อาหารเนี่ยมันก็มาออกัน สบายครับเพลินๆไปคัดไป ถือว่าเปอร์เซ็นต์เลือดผู้ใหญ่ดีมากเลยเนี่ย อันนี้คัดรอบ2รอบแรกได้ประมาณ20กว่าตัว รอบนี้ได้ เยอะอยู่ 40-50 ตัวได้อยู่อะ ชอบตรงได้เหลืองเยอะด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยฮะเนี่ยยิ่งใสๆนี่ ทิ้งไปเลยฮะตัวใหญ่ไซส์ 1.2 แล้วเนี่ย ยังไงก็ไม่เต็มครับ ไอ้เขียวไม่ต้องพูดถึงเนาะเขียวไงคัดออกอยู่แล้วเนาะ เขียวคัดออกใสคัดออกแล้วก็เนี่ยลอกเป็นขาวแต่จะลอกไปใสต่อเนี่ยก็คัดออกครับ เป็นปลา ด้อยไปแล้ว สวยงาม เนี่ยฮะช่วงคัด เสร็จปุ๊บเราก็ไปขึ้นฟอร์มเนาะไอ้พวกสีเต็มจะเต็มแล้วขึ้นฟอร์มอีกสัก3 อาทิตย์ ก็ขายได้แล้วครับ up size มันด้วย ส่วนนี้มันประมาณสัก คัดขึ้นก็ประมาณ1 1.0 1.2 ไม่เกินเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ 1.0 ก็สีจะเต็มนะฮะ เพราะว่ามันอยู่รวมกัน3 เดือนแล้วเนาะ คัดขึ้นไปฟอร์มอีกก็เกือบเดือนตีไป4 เดือนถึงได้ขายฮะนี่ฮะ ทำพวกสีไหลเข้าพวกกาแล็กซี่ต้อง พวกตระกูลโค้ยต้องใจเย็นฮะเพราะว่ามันใช้เวลายิ่งเป็นโค้ยครอปนะโอ้ย5 เดือนกว่าจะได้ขาย ใสๆงี้คัดทิ้ง แต่ถ้าเป็นดอทมีมุกมีดอทมีจุดสีมาก็เอาไว้ฮะ แต่ใสไม่มีสีอะไรแต้มเลยเนี่ย ไปใสแน่นอน มีสีก็ขี้เหร่ไม่สวยฮะ คัดไปเพลินๆ เหลืองเหลืองเหลือง ได้เหลืองเยอะมากเลย คอกนี้ หลุดเหลืองมา ทีนี้เอาเหลืองเข้าเหลืองมันก็จะเป็นเลือดเหลืองแล้วเนาะแต่ก็จะได้หลุดแดงมาเหมือนนะ นี่ให้ดูตัวอย่างนะเนี่ย อันนี้เก็บ นะ ดูกระมังผมนี่ อ่างเปผสมปูนเบอร์ใหญ่สุดเลย ไอ้ขาวๆนี่เทรวมกันไว้เลยฮะ ผมไม่ได้เอามือล้วงเนาะเนี่ยนะก็เลย ไม่ต้องถ่ายน้ำ เห็นไหมเงาสะท้อนแสงด้วยเลย คัดนี่คัดแล้วนะฮะ โล่งเลยทีนี้ ต้องหาวิธี อย่างนี้นี่เป็นจุดๆๆเนี่ย นี่ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะดู นี่ฮะ ทั้งหมด ไอ้นี่ เยอะอยู่นะ เกิน40ด้วยกว่านี้เนี่ย มันจะมี เอาไปเลี้ยงรวมต่อก็มีนะครับเป็นตัวเมียแล้วก็ เอาไปแยกฟอร์มเลย อย่างเงี้ยดอทๆอย่างเงี้ยเนี่ยมีสิทธิ์มาตัวมันเล็กอยู่ ฮะ เอาไปเลี้ยงรวมอีกบ่อหนึ่ง ที่เล็กกว่านี้ อันนี้ก็เอาไปขุนฟอร์มเลยประมาณ3 อาทิตย์ก็เกือบ4 เดือน4 เดือนตีไป4 เดือนขายได้พอดี นี่ฮะ อันนี้ที่จะคัดขึ้นฟอร์มเนาะ จำนวน ปลาเป็นจำนวนนะฮะ ไม่ต้องกลัวเลือดผู้ใหญ่บางตัวนี่สีเต็มแล้วเนี่ย สวยงามครับ ก็ คลิปนี้ก็ พามาดูครับว่า คัดกาแล็กซี่แดงกันเพลินๆพอสวยงาม อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเนี่ยหลุดเหลือง กับคลิปนี้ก็ เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะลาผมมีข่าวมาแจ้งครับนึกขึ้นได้ ขั้นที่ สั่งปลา ผม EP 14เนาะคู่ที่7นะเนาะ รู้สึกจะชื่อคุณ ก๊อฟมะนะ พอดีผมหาลายไม่เจอเนาะ คู่ที่7อ่ะใครสั่งผม EP 14 Yellow Black Galaxy อะฮะนั่นแหละรบกวนทักไลน์หาผมทีผมยังไม่ได้ส่งมีอยู่บินหนึ่งที่มันค้างอยู่ผมหาลายไม่เจอ เครื่องผมมันชอบเต็มแล้วผมต้อง reset ตลอดไง เมมมันน้อยอ่ะยังไงก็รบกวน ทักหาผมเลยครับ EP 14 Yellow Black Galaxy เบอร์7อย่าลืมนะครับทักผมด้วยผมจะได้ส่งปลาไปให้ผมหาลายหาที่อยู่ไม่เจอ ครับมัน เมมมันน้อยฮะผมใช้โทรศัพท์ iPhone SE เนาะความจำมันน้อยอัดคลิปทีลงได้ทีละคลิปครับแล้วก็ต้องลบ อัดใหม่อย่างเงี้ยไม่งั้นความจำมันไม่พอ นี่เอาไปฝากไว้ในคาวของ True แล้วนะก็ยังไม่พอเลย นี่ฮะ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แดงสวยๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องไปแล้วครับ ไปกับ การ คัดปลาใส่ขวดฟอร์ม สวัสดีครับ
Come on. Right. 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 Yeah.